อุบัติเหตุเนี่ยน้อง มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ แล้วหมวกน้องก็ไม่ใส่แล้วโอ้โหน้องพี่ เป็นห่วงน้องว่ะทุกครั้งขี่มอเตอร์ไซค์ต้อง
หมวกกันน็อก
โอเคอ่ะไป เราเป็นห่วงฮะ หมวกอ่ะพี่ หมวก
ตรงนี้ไม่ต้องใส่หมวกก็ได้ครับใกล้แค่นี้
ฮะอ่ะหมวก
นี่พี่ใหญ่ ผมใหญ่เกินไปแล้ว
พี่เนี่ยเห็นข่าวมาเยอะนะ
อ๋อช่วงปีใหม่อะดิใช่ไหม
ใช่ เยอะเลยอ่ะ
ไหนจะอุบัติเหตุทางถนนนู่นเนี่ยคือคนส่วนส่วนมากช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยใส่หมวกกัน
ถูกต้อง
เออแล้วยังไงเราทีนี้
เด็กวัยรุ่น
อืม
ไม่ชอบใส่หมวกกันน็อกกัน
ใช่ครับ
เราเองก็เป็นห่วงเด็กๆวัยรุ่นสมัยนี้
โอ้ยบางคนหนักสุดเป็นแบบพิการอะไรอย่างงี้เลยนะ
ใช่ใช่
เออโอ้ยอันตรายพวกนี้
อันตราย
โอ้โห อันตรายจริงอันตรายจริง
อันตราย อันตราย
อ่า
ทำยังไงดี
เราเป็นนักประดิษฐ์อะพวกเราเนี่ยพวกเราเป็นนักประดิษฐ์อะ
เออเออ เออ
เรามีวิธีแก้ไหม
พี่อายตัวเองเหมือนกันอายอายเหมือนกันนะ
พี่พี่ไม่ต้องอายตัวเอง
แต่ว่าเอ้ยของมันดีอ่ะ
ของมันดี
ของมันดีจริงอ่ะ
ผมจัดมาให้พี่แล้ว
เหรอ
ดูหน่อยไหม
อ่ามามามา
คือการ safety ของคนไทยในยุคปี สองพันยี่สิบสี่ เลยมาลูกมามาลูก
ลูกมาลูก โอ้ดู
ไปเอามาจากไหน
เออ
พ่อหนูทำมาให้
อ๋อ
พ่อเป็นห่วง
อะไรฮะ ใครเป็นคนทำคะเนี่ย
พ่อค่ะ
พ่อหนูทำเอง
เออพ่อหนูทำเอง
แล้วพ่อหนูนี่คือเขาคอหักไปยังลูก
คือเขาใช้นี้แล้วเขาเลยรอดมาถึงทุกวันนี้พี่ตั๊ก
จริงป่ะหนู
จริง
ตอนปีใหม่พ่อใส่หมวกกันน็อกเนี้ยไปออกทริปเชียงใหม่เป็นไงไปออกทริปเชียงใหม่แล้วเป็นไง
โค้งอ่ะตอนโค้งอ่ะโอ้โห
โค้งเป็นไง อ่า
หัวอยู่อย่างนี้เลย
เออ
หัวอยู่อย่างนี้เลย
เขามีแต่เข่าติดพื้นอันนี้
เออ
แต่หัวติดพื้นไง
หัวติดพื้นอ๋อ
ดิฟ
เด็กฝึกงานผมฮะ
เป็นไงเป็นไง
ชื่อน้องดีมเก่งนะเนี่ย
เป็นไง เอ๊ไม่ธรรมดา
น่ารักมาก
วันนี้ก็คือเราจะไปมอบความปลอดภัยบนถนนเนี่ยให้กับคนไทยของเรา
อืม หมายความว่าถ้าใครไปใส่หมวกกันน็อก
หนูจะยื่นให้เลย
ชื่อได้เลย
ใช่ค่ะ หนูทำมาเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศนี้เลย
น่าจะคอหักเพราะหมวกกันน็อกเนี่ยแหละ
นะ
ลมตีปืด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 ครับ
โอ้แต่พ่อหนูเก่งนะ
พ่อหนูเก่งเขาขับใช่
ทำได้ดีเลยอ่ะ
อ่ะไป
อ่ะไป
ไปกันดีกว่าเอ้ยพี่ผมผมเห็นมีมีพี่รปภอยู่อำหน่อยไหม
อ่ะไปไป เออ
ใส่ไปอำหน่อย
อ่ะได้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 
ใส่ไปอำก่อนดอกหนึ่ง
ไปครับ ไปครับ
ขับขี่อย่างปลอดภัยนะ
ครับผม
หมวกกันน็อกต้องใส่กันด้วยนะทุกครั้งอ่ะ
ครับผม
ดีไหมครับ
ดีครับ
ทุกอย่าง
ปลอดภัยครับ
เป๊ะไหม
เป๊ะครับ
เป๊ะไหม
เป๊ะครับ
เอ๊ะ ดูเลยนะ อย่างปลอดภัยนะพี่ หมวกกันน็อกใส่ด้วยนะพี่นะ เอาเอาหมวกมา
โอ้โห
ถ่ายรูปคู่กันหน่อยพี่
ได้ครับได้ครับ
ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะพี่นะผมมาจากกรมความปลอดภัยพี่
เอ๊ะ เอางี้เลย
รัดตั้งขึ้นแหละรัดตั้งขึ้น
ใช่ฮะฝากถ่ายรูปคู่หน่อยครับพี่
ได้ครับ
ใส่หมวกกันด้วยนะครับ
ผมผมจะใส่ไปได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้ครับผมนะ
ใส่เลยไหม
ขับขี่ปลอดภัยนะครับลูกพี่
ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะโอเคครับอ่าไป
เดี๋ยวใส่เลยเนี่ย
ใส่เลยพี่ใส่เลยใส่เลย
เดี๋ยวใส่เลยเดี๋ยวใส่เลย
ดีครับดีพี่
โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพี่
นะครับ
ผมมาจากกรม ความปลอดภัยบนท้องถนนครับคุณพี่ พี่ฮะใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับคุณพี่
ครับผมครับผม
ผมเป็นห่วงนะ
ครับ
จะไปไหนครับเนี่ยคุณพี่
ทานข้าวครับ
ทานข้าว
ครับ
ทุกครั้ง
ครับผม
ขี่มอเตอร์ไซค์
ครับผม
ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ
ครับผม
อ่ะหมวกมาเร็วๆเหม็นนิดนึงใส่หมวกครับ โอเค นะครับผมมาจากกรมความปลอดภัยบนท้องถนนครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
ใส่หมวกด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคครับมาไป ใส่หมวกกันด้วยนะครับ
ครับผม
ผมเป็นห่วงนะ
ครับผม
อ่าไปครับไป ไปครับไปครับโอเค ตั้งลำไปลูก ตั้งลำ อ่าถอยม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 า โอเคจอดโอเคอ่าจอดเห็นไหม มีอะไรไหมเนี่ย
ไม่มี
พกอะไรมาไหม
จะไปรับแฟน
อะไรนะ
จะไปรับแฟน
จะไปรับแฟนเหรอครับชื่ออะไรครับเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ
โอ๊กโอ๊ก
โอ๊กโอ้โหกลิ่นหึ่มเลยนะโอ๊กนะ มาจากไหนเนี่ยน้องโอ๊ก
มาแบริ่งหกหก มาจากบ้าน
จากบ้านเออสงสัยว่าแล้วทำไมถึงไม่ใส่หมวกกันน็อกอะครับ
เดี๋ยวค่อยไปใส่
ฮะ
เดี๋ยวค่อยไปใส่ ที่จะถึง
เดี๋ยวค่อยไปใส่ที่จะถึงที่เหรอ
ที่จะถึง ครับ
อันตรายไหม
อันตรายครับ
อืมอ่าเดี๋ยวขอนั่งคุยกันหน่อยดิ
คุยกันดีกว่าเออ
เออ อุบัติเหตุเนี่ยน้องมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ พี่เป็นห่วงน้องนะ พี่เองก็มีลูก
ผมจะดังไหมเนี่ย
อะไรฮะ
ผมจะดังไหมเนี่ย
พี่เองก็ไม่รู้ไงน้อง แล้วหมวกน้องก็ไม่ใส่แล้วโอ้โหน้องพี่ เป็นห่วงน้องว่ะ อ่ะออสออสเอาหมวกให้น้องก็ใส่หน่อย
โอ้โห
ทุกครั้ง ทุกครั้งบิดมอเตอร์ไซค์ต้องใส่
ใส่หมวกกันน็อก
อ่าใส่นิดนึงอ่าไป ไปพี่เป็นห่วง
โอ้โห
เออ โอเค
โอ้โหหนักหนัก
อะไรฮะ
หนักหนัก
ไม่หนักไม่หนักใส่ได้เลยปล่อยเลยปล่อยเลยเออใส่ได้
ไม่ถ้าเราไม่ใส่หมวกเนี่ยมันจะหนักกว่าเดิมนะ
นะครับ ใช่
เออใส่ดีกว่าจะได้ลดลดความหนักลงไป
โอเคครับโอเคครับ
นะครับ
ครับผม
ทุกครั้งขี่มอเตอร์ไซค์ต้อง
ใส่หมวกกันน็อก
โอเคอ่ะไป เราเป็นห่วงฮะ พี่มาจากกรมความปลอดภัยบนท้องถนน ท่านนายกส่งพี่มานะครับขับไปลูกไปใส่หมวกเลย ไป ต่อไปนี้ผมจะใส่หมวกกันน็อกครับพูดหน่อยครับ
ผมจะใส่หมวกกันน็อกครับ
โอเคอ่ะไปอ่ะโอไป โอไป ครับไปโอไปโอไป ขับดีๆไป
นี่แล้วสสสเขาจะมาดูเราไหมเนี่ย
ต้องเข้าแล้วล่ะ พี่ พี่จ๋าพี่
ครับผม
จะไปที่วัดด่านนะฮะเท่าไหร่ครับผม
วัดด่านตรงไหนของวัดด่านครับ
วัดด่านนะฮะปากซอยเลยครับพี่
ตรงนี้ยี่สิบบาทครับ
อะไรนะฮะ
ตรงท้ายตรงนี้ยี่สิบบาทครับ
โอเคเอาไป วัดด่านนะยี่สิบบาทนะพี่
ครับผม
ไป หมวกอะพี่ หมวก
ตรงนี้ไม่ต้องใส่หมวกก็ได้ครับใกล้แค่นี้
ฮะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ
อันตรายอ่ะพี่ผมกลัวไงพี่
อ๋อได้ครับ
เหรอ พี่จ๋าพี่พอดีผมเอาหมวกมาเองเหรอพี่
ได้ครับ
โอเคมานี่แหละ อ่ะหมวก
พี่มันใหญ่เกินไปพี่หมวกอ่ะ หมวกมันใหญ่เกินไปแล้ว
ฮะ
หมวกมันใหญ่เกินไป อันนี้ใส่กี่คนอ่ะ
คนเดียวฮะ
ใส่กี่คนครับ พี่ใส่นะ
คนเดียวไงพี่
อ่าพี่ใส่ครับผมไม่ใส่นะ
เหรอ ผมกลัวไงพี่
เอาได้ครับพี่พี่ใส่ได้ผมไปขับได้อ่ะ
เหรอ
เออพี่ใส่ทั้งตัวเลยใส่ทั้งตัวเลย พี่ใส่ไปได้ผมก็ขับได้อ่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ พี่ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะเวลาขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ สวัสดีครับคุณพี่
อ้าวรู้เลยนี่ตั๊ก บริบูรณ์
อุ้ยร้านสวยนะเนี่ย
สวยสิ
หมวกดีๆเพียบเลยอ่ะ
ครับอยากได้ต่อไหมอะว่าว่าจะเลิกกิจการอยู่พอดีเลยเนี่ย
อ๋อ ฮะจะโละทำไมล่ะ
<laughs> อยากจะให้วัยรุ่นมาขายแทน
โอ้โห
อันนี้มีแต่คนมีอายุขายไงคะ
เหรอจะโละทำไมล่ะ
นะ
ดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
แล้วทำไมใส่ใส่หมวกกันน็อกล่ะคะมีอะไรคะ
อ๋อ ฮะ safety ครับผม
safety ก็ดีค่ะเพราะตรงนี้ safety อย่างเดียวเลยขับขี่ปลอดภัยต้องใส่หมวกกันน็อกค่ะ
ใช่ฮะ ถูกต้องฮะ
ครับ
แล้วมีใบเล็กๆกว่านี้ไหมฮะมีใช่ไหมพี่ มีใช่ไหม
<laughs> มี
มีนะ
หนักไหมคะอย่างนี้หนักไหมเออ
ฮะ ไม่หนักเลยพี่ใส่แล้ว
เหรอ
คือมัน safety ดีฮะ
อันนี้ safe จริงค่ะ safe จริงๆอ่าค่ะ
ปลอดภัยชัวร์ครับอันเนี้ยไม่ต้องกลัวคอหักกันเลยเนี่ยนี่ขับผ่านมาแล้วก็มาเจอโดยบังเอิญเลยเนี่ย
safe เลยเนาะ เหรอคะ
เดี๋ยวฝากโปรโมทเลยครับพี่ร้านหมวกกันน็อก
ค่ะ สี่สิบเอ็ด Helmet ค่ะ อยู่ซอยวัดด่านสำโรง สี่สิบเก้า
อ่า อุ้ยแต่ร้านสวยเลยอ่ะ
ค่ะ
บังเอิญจริงๆนะฮะมาเจอร้านหมวกกันน็อกนะครับอุ้ยแต่ร้านสวยจริงๆนะ
จ้ะ
แล้วอยู่ที่วัดด่าน
ใช่
นะฮะราคาก็ไม่แพงด้วยนะเนี่ย
ไม่แพงไม่แพง เราเริ่มต้นกันที่ใบละห้าหกร้อยไปถึงสองสามพันืบาทค่ะ
อ ม โอเคได้งั้นก็ต้องขอฝากร้านด้วยนะฮะเบอร์โทรศัพท์ครับผมเผื่อู
ค่ะ ศ นย์แปดหนึ่ง ห้าสองหก สามศูนย์สองสอง ค่ะ
นะครับ
สี่สิบเอ็ด Helmet ค่ะ วัดด่านสำโรง สี่สิบเก้า ค่ะ
สี่สิบเอ็ด Helmet นะครับผมโอเคอ่ะก็ต้องขอฝากกันด้วยนะฮะสิ่งสำคัญนะครับขับขี่นะฮะอย่างปลอดภัยนะครับวัยรุ่น
Helmet ค่ะ
ขับขี่ปลอดภัยอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ
ขับขี่ปลอดภัย อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก Boriboon Family
บริบูรณ์ family เย้
เลือดไม่เดินแล้วใส่ทั้งวันเนี่ย